นาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่านและครอบครัวนะครับมีสุขภาพพลานามัย ที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไป ใกล้หรือไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นที่มานรับฟ้าสงกรานต์กันว่าพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นที่มานรับฟ้าสงกรานต์กันว่าพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่นี่ชวนพี่ชายฟังได้มันเพลินที่เคยท้อถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยความกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเป็นภาษาเราเล่นสงกรานต์ มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นที่ทั่วไป มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นที่ทั่วไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสูงสูงเสียวนางแพ้ไทยเลื่อยไหลลมเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวเกลียวลม เอ้ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนใจลงเฉย นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสม ผมสบาย
นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสม ผมสบาย ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ผู้อยู่เคียงที่ชายหัวใจมัน ขวัญคอยฟ้าให้ฟ้าให้ฟ้า วันสงกรานต์ ฟ้าใหม่แล้วนะนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงกะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วนะนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงกะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ